สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาถึง Side B นะคะของเอ่อ Bad Comedy นะคะ ตลกร้ายจากทาง Atlas นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อยากรู้แล้วว่าคือคือคือจุดจบเป็นยังไงหรือเป็นยังไงหรือจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วอ่ะก็เป็นปลายเปิดอยู่ดีไป Atlas ตลกร้าย Bad Comedy Official เอ็ม วี B Side Side B <laughs> Reaction ไป อ่ะเป็นอวิน วิ่งต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กมาเจอกับ อะ กับน้องแทด อู้โอ้แล้วอ้อ Side B ก็คือเป็นแบบฝั่งเออร์วินถูกไหมคะ อุ้ยเขาเห็นก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว แล้วเขาก็ทำตัวปกติ
ได้เลย ได้สิ
อุ้ย
เรื่องที่เธอขอกันขอกันได้เลย
อุ้ย
ที่วันนี้เธออยากมอบใจให้เขา
เขารู้
ก็พอ เขา
แปลว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้คือที่แบบว่าน้องอากับเอ่อน้องแทดอยู่ด้วยกัน หรือว่าแม้กระทั่งหน้าบ้านที่นั่นคือแบบนั่นคือแบบภาพที่เราเห็นคือภาพที่เออร์วินเห็นถูกปะ
ใจ เรื่องแค่นี้ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องใหญ่
อาม อุ้ย เขาเหม่อ
เกิดขึ้นได้ก็แค่เรื่องธรรมดา ก็เพราะเขาเป็นคนที่ตรงใจเธอและใจทำยังไง I don't even know what I'm supposed to say or how I feel.
อุ้ย
แค่เธออยากคบเขาแต่จะไม่ทิ้งฉัน
เขา
ถ้าเขาตัวจริงฉันตัวอะไร แต่อยู่ตรงไหนในใจของเธอ สรุปว่าฉันรู้ว่าเขาที่เธอแค่คบไว้แค่เงา ฉันยินดีให้เป็นคนคุยหรือควรเป็นใคร ให้เล่นบทไหนเธอช่วยบอกวิธี
อุ้ย เขาเห็นจากข้างบน
เธอรู้ไหม ว่า ไม่คำเลย
อุ้ย
Yeah, yeah. อยากจะได้รู้ I said I'm sorry 'cause I can't let you go. You're on my mind every day and night and so bad and you know.
อุ้ย คัดคัด
I just wanna know how ที่จะทำให้ calm down 'cause I can't let you go right now.
อย่าตีกันเลยลูก
ก็เพราะเขาเป็นคนที่ตรงใจเธอและใจทำยังไง
อ่าลืมกระเป๋าไว้ แต่แวว
I don't even know what I supposed to say or how you feel.
ตาอุ้ย
แค่เธออยากคบเขาแต่จะไม่ทิ้งฉัน
อันนี้เหมือนน่าจะรู้แล้วว่าทำไมถึงเขามีการหัวร้อนกันเกิดขึ้นอุ้ย
ถ้าเขาตัวจริงฉันตัวอะไร แต่อยู่ตรงไหนในใจของเธอ สรุปว่าฉันหรือว่าเขาที่เธอแค่คบไว้แค่เงา ให้เป็นคนคุยหรือควรเป็นใคร ให้เล่นบทไหนเธอช่วยบอกวิธี
อุ้ ย
เธอรู้ไหม
พูดประโยคเดียวกันเหรอพูดประโยคเดียวกัน
ไม่คำเล
โอ้ my god
ย
แล้วน้องอะยังไงลูก
ถ้าเขาตัวจริงฉันตัวอะไรได้อยู่ตรงไหนในใจของเธอ
บาย
สรุปว่าฉันรู้ว่าเขาที่เธอยังคงไปแก้เหงา ฉันยินดี ให้เป็นคนคุยหรือควรเป็นใครให้เล่นบทไหนเธอช่วยบอกวิธีเธอรู้ไหม
อ๋อ เหมือนเขาทำใจแล้วแล้วป่ะแต่เขาก็อยากจะพูดป่ะ
ไม่คำเลย
แบบเรารู้สึกว่าเออวิเหมือนทำใจไว้อยู่แล้วว่าน้องอาร์ตจะเลือกพี่แทดอะ
ถ้าเขาตัวจริงฉันตัวอะไรได้อยู่ตรงไหนในใจของเธอ
อื ม
สรุปว่าฉันรู้ว่าเขาที่เธออยากเข้าไปแก้เหงา
โอ้ย ไม่สรุปจริงๆน้องแทดก็แอบดูอยู่หน้าห้องก่อนจะเข้ามาเหมือนกันคือแบบเป็นสถานการณ์เดียวกันอย่างนี้หรอ
ฉันยินดี ให้เป็นคนคุยหรือควรเป็นใครให้เล่นบทไหนเธอช่วยบอกวิธีเธอรู้ไหม ว่า
ปลายเปิด
ไม่คำเลย
จบแบบปลายเปิดจบแบบว่าไม่ได้ให้น้องอาเลือกใครสักคนปะคือเหมือนทั้งสองคนอะ เหมือนกันอะคือสถานการณ์มันเหมือนกันอะ แบบว่าเหมือนแค่ side A อะเราเห็นภาพของน้องแทดรู้สึกยังไงแต่ side B คือเรามาเห็นภาพของเออร์วินซึ่งทั้งสองคนอยู่ในเหมือนอยู่ในสถานการณ์เดียวกันอะมีความรู้สึกว่า น้องแทดก็เข้ามาเราคิดว่าแทดอะก็แอบดูอยู่หน้าประตูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เข้ามาก็แบบ โอเค แต่สุดท้ายอะเขาก็จบปลายเปิดทำให้เราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วอะ ใครต่างหากที่แบบมันมันเป็น bad comedy ของใครหรือจริงๆแล้วมันเป็น bad comedy ของทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยคือเหมือนตัวเองก็รู้สึกว่าแบบตัวเองเป็น bad comedy ของตัวเอง เออร์วินก็รู้สึกแบบนั้นแทดก็รู้สึกแบบนั้นปะ คือแบบเรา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 เออเราชอบนะมันเพราะมันเป็นแบบความสัมพันธ์ของสามคนคือมันควรมี side C ไหมให้เฉลยโดยน้องอาว่าสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วอา น้องอาเลือกใครหรือน้องอาแบบว่า แบบ react ต่อใครต่างกันยังไงคือแน่นอนว่าความสัมพันธ์ของสามคนอะ อะน้องอาต่อน้องแทดน้องอาต่อเออร์วินอะมันต้องไม่เหมือนกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะ มันมันต้องมีบางอย่างแต่เรารู้สึกว่าตัวแต่ว่าสามแต่ตัวแทดกับตัวเออร์วินอะ ต่างกันตรงที่ว่าตัวเออร์วินอะมาทีหลัง ฉะนั้นอะก็ไม่ได้แปลเขาคนมาทีหลังก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่เลือกเพราะบางครั้งเพื่อนสนิทก็เป็นได้แค่เพื่อนสนิทอยู่ดีอะไรแบบนี้ซึ่งแบบอยากให้มี side B เอ้ย side C เพราะอยากเห็น part ของอะว่าอะแบบรู้สึกยังไงเพลงหน้าของ ATLAS นะคะวันนี้ก็มาสั้นๆมาสั้นๆเพราะว่าแบบว่า มันก็เหมือนแบบบทสรุปที่ไม่สรุปอยู่ดีเพราะว่าความสัมพันธ์มันยังไม่จบเนาะไม่มีความสัมพันธ์ไหนจบหรอกโอเคนะคะบ๊ายบาย